อ่านี่ลากมันฮะเนี่ย โอ้ย หนวดลากไปจากนู้นนะ จะลากเข้ามาทิ้งในนี้แหละ นี่ ลากเข้าลากเข้าไปจมในนู้น อ่ะตั้งลำมาใหม่ เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้กดถ่ายมาตอนลากมา อ่า เข้าไปเข้าไป ก็จะลากเข้าไปในนู้นแล้วนะฮะ ลากไปจากนู้นลากมาจากนู้นนะ ไม่ได้กดถ่าย <laughs> ไม่ได้กดวิดีโอ ไม่รู้ถ่ายอะไรมาคิดเดินตามมา <laughs> ไม่มีภาพ ประจำแบบนี้ประจำบางทีถ่ายจน สิบนาทีแล้วมาดูเอ้ายังไม่ได้กดเลย <laughs> มันหนักเพราะอะไรวะหัวมันทิ่ม
ใช่ครับ
อ่า
ต้องมัดทีนี้ มัดให้มันหย่อนเหมือนเหมือนกันนะอ้น ทีนี้ให้มันหย่อนเหมือนกันไงเออ เวลามันรับน้ำหนักเชือกมันจะได้ดึงเท่าๆกัน
ได้เท่ากัน
อู้ร้อนนะลุงฝนไม่ตกเลย
เออ
หญ้าเหี่ยวแห้งไปหมดเลยในในรีสอร์ท
ไล่ซ่อมสปริงเกอร์กันเนี่ยนะ
นี่ไปตัดไม้อยู่ในฟาร์มโชคชัยของผม
อ่ะ
นายก็ให้ไปตัด
อืม
ดีเหมือนกันดีก็ไม่มีงานก็มีงานไม่ค่อยมีด้วย
ใช่
เขาถึงหน้างานปุ๊บ เดี๋ยวตัดนี่เลย ปับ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 สำเร็จ
<laughs>
ลากหมูทำ โอเค
อ่าไปไป
ช่วยเขาตัดสูตรหน่อยนะ
ล้างขาเองอ่ะ อ่าไปเลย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  ให้ดับพอดี <laughs> ไปเอกไปเอก เอกเอกเอกเอา ทำนี้แหละ เอาเอาไปไป ไปโอ้โหเครือเนี่ยฟักข้าวอันนี้เนี่ย เครือฟักข้าว ไม่มีลูกอะ ลากมาเป็นกิโล <laughs>
มันโดดยากมั้งผมว่า ยากป่ะ
ออกไปนู่นได้ไหมใช่นี้นู่น เออ น่ะสโลสโลสโล โอ้ ยากพอสมควรนะ มันเป็นเครือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไว้กันเลย ออกยังปล่อยไว้งั้น เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เอาไป
เออเป็นแท่งเลย น่หนึ่งชิ้น อ้าว <laughs> อ้าวอ้าว สองชิ้น <laughs> เออป่า อีกท่อนเดียว เออสองท่อนนี้ โอเค เทยับลงไป เอาอีกท่อนหนึ่งอะ <laughs> อ่าเรียบร้อยฟักข้าว
มาดู
<laughs> เออกินไม่เป็น <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ